นะครับจากที่รีวิวไปข้างต้นนะครับเราก็โชว์มีทั้งหนึ่งสายสองสายนะครับผมสำหรับเครื่องพ่นยา Maximum นะครับตัวนี้แปดแรงม้านะที่โชว์เราเป็นแปดแรงม้ากุญแจหนึ่งนิ้วนะครับแต่เครื่องเนี่ยมีให้เลือกตั้งแต่แปดแรงม้าตัวดึงนะหกหุนนะครับสายพานชนเครื่องนะครับหนึ่งนิ้วสายพานชนเครื่องรุ่นดึงรุ่นกุญแจมีให้ลูกค้าเลือกได้หมดลูกค้าสามารถเลือกปรับแต่งตามความต้องการได้อยากได้เครื่องกุญแจอยากได้ปั๊มหนึ่งนิ้วอยากได้เครื่องกุญแจปั๊มหกหุนเลือกได้หมดนะครับมาพร้อมกับโครงล้อรถเข็นสองล้อผมบอกว่าดีกว่าโครงยกแน่นอนนะครับผมนะตัวนี้ที่รีวิวจะเป็นตัวสายสายพานนะสายพานสายพานเนี่ยจะเป็นรุ่นมีระบบระบายความร้อนนะครับระบายความร้อนที่สายพานคือยิ่งเขาหมุนเนี่ยเขายิ่งทำให้ตัวปั๊มเนี่ยเย็นนะครับผมแล้วก็มาพร้อมกับหม้อลมใหญ่ผมบอกเลยว่าแรงมากถ้าไม่แรงผมยินดีคืนเงินจริงๆนะครับอันนี้ลูกค้าใช้สายอย่างละฝั่งละสองร้อยได้เลยสบายๆเดินลากดากพ่นได้เลยมีแรงดันเหลือเฟือนะครับผมถ้าสนใจก็สามารถสอบถามมาได้ครับ